ขอประทานกราบเรียนท่านองคมนตรี ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย ข้าพเจ้า อาจารย์นวลใยวัฒนกูล คณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์และสวัสดิการสังคม ขออนุญาตนำบัณฑิต ประจำปีการศึกษา 2553 และ 2554 เข้ารับปริญญาบัตรจำนวนทั้งสิ้น 71 คน ดังมีรายนามต่อไปนี้ หลักสูตรสังคมสงเคราะห์ศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวปัทพร ตุกชูแสง นางสาวนฤมลเรืองเดช นางสาวธัญพรสุริยะสิริบุตร หลักสูตรสังคมสงเคราะห์ศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวอรวรรณกองขุนราม นางสาวพาขวัญศรีสาคร นางสาวพนิดาชาญณรงค์ หลักสูตรสังคมสงเคราะห์ศาสตร์บัณฑิต นางสาวกฤชพัฒน์สาราสุตา นางสาวกัญญาพัฒน์เพชรหงส์ นางสาวกาญจนาจำนงบุญ นางสาวเกตกนกทาสาลี นายเกียรติศักดิ์กสิดิต นางสาวคณิษฐาเอกมัย นางสาวดารีวัฒน์มีขำ นางสาวจุฑารัตน์เอี่ยมเวียง นายชนะเชษฐ์หมูอักษร นางสาวชนิสรามิตรสูงเนิน นางสาวซารีนาปะดุกา นางสาวโชลดาขันดี นางสาวช่อฟ้าพุทธจู นายณัฐจรโหระสุวรรณ นายณัฐพลคงแก้ว นางสาวภวินันท์ดวงจันทร์ นางสาวพชาสินีกังสดาน นางสาวธันลดาจันเพ็งเพ็ญ นางสาวธันวาวดีน้อยมาลา นางสาวธิดารัตน์ปัญญาดี
ดีครับ15 นาที
นางสาวทิติยาจันลือชัย
200 กว่าคน 15 นาทีใช้ได้
นางสาวนรินทาทอง นางสาวนิยมรัตน์ประนามเส
เวลาทำงานใหญ่อย่ากินของแสลง
นางสาวบุษบงจันทศิลป์
เล่นส้มตำแล้วเต็มที่มาเลย
นางสาวปณิพรเมืองมุกสิทธิ์
อ๋อ
นางสาวปรียาพรบุญเลิศ
เภสัชนี่ก็ไม่ธรรมดา10 นาที
นางสาวปนิสราบุญเลิศ
100 ต่อ 10 นาทีของอาจารย์5 นาที
นางสาวปิยวรรณภูหนองโบง นางสาวปิยพรด้วงธรรม
จริงๆน้อยกว่านี้ใช่ไหมครับ
นายพงพลนวพงศกร นางสาวพจนีบุญช่วย
อ๋อไม่ฮะคือให้
นายพรพัฒน์มั่งชู
อ๋อไม่ฮะคืออันนี้ให้เป็นข้อมูล
นางสาวพาขวัญไตรรักษ์
เราอยากอาจารย์แล้วก็สลับคนอย่างเงี้ยถ้ามีสองคนเนี่ยมันก็
นางสาวพิมประพัฒน์กองเต่า
เดี๋ยวใหม่ นาทีเดียวอะไรเงี้ย
นางสาวพิมพัชระจินดาเพชร
แต่ดีนะผมก็คำนวณภาพรวมเพราะว่ามันจะได้ บัณฑิตเยอะ
นายภูมิพงษ์หมอทิพย์ นางสาวมนัสนิตสืบปาละ นางสาวมานิตาอัมภัย นางสาววนิดาภูพันหงษ์ นางสาววันดีศรีสุข นางสาววันวิมลบุญฤทธิ์ นายวรวุฒิฤทธี นายวัชรพงษ์เจริญสุข นางสาววิชุดาขำแป้น นางสาววาสุนีอัศววิฆา นางสาวศศิธรขวดนอก นางสาวศศิธรริมสันติธรรม นางสาวศศิธรแสงเพลิง นางสาวศศิพัฒน์เยี่ยววัฒนา นางสาวสิริพรพุ่มกระจ่าง นางสาวสิริลักษณ์โพสลาย นายสุภวัฒน์พงกุลคูณอาจ นางสาวสิริพรเผ่าสำราญ นางสาวสุกัญญาจำนงมูล นางสาวสุจิตราทิ้งโคตร นางสาวสุดารัตน์แผลงเดช นางสาวสุภาพรยอดเพชร นางสาวสุวิมลอุ่นพึ่ง นายสุรฉัตรอโนไทย นายโสพลสานุวงศ์ นายอภินันท์เราหสินรงค์ นางสาวอรนิตพวงมาลี นางสาวอรพันธ์จรูญศักดิ์ นางสาวอาภาเมืองตรัง และนางสาวอุชุกรแจ่มจำรัส